สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ Yu-Gi-Oh กันอีกครั้งนะฮะ และสิ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ 10 การ์ดเซนเซอร์เอาฮาคราวก่อนเนี่ยผมเคยทำเป็นไอเซนทำเพื่อไปแล้วนะฮะ แต่คราวนี้เราจะมาดูในฝั่งของเซนเซอร์เอาฮาบ้าง คือ ไม่เซนเซอร์เนี่ยมันจะดูดีฮะ แต่พอเซนเซอร์เนี่ยคือมันดูไม่ดีเลย มา 10 ใบในวันนี้มีใบไหนบ้าง เรามารับฟังกันเลยดีกว่านะฮะ ใบแรกก็คือ Tactical Espionage Expert นะฮะ หรือนักวางแผนจารกรรมมืออาชีพ การ์ดนี้ได้รับแรงบันดาลใจออกแบบมาจาก Snake ใน Metal Gear Solid นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วการ์ดนี้เนี่ยก็คือมันเท่มากแล้วก็เข้มสุดๆเลย แถม Snake ในเวอร์ชันนี้เนี่ยยังหน้าตาคล้ายๆกับ Leon อยู่บ้างเหมือนกันนะฮะ เหมือนเอา Leon กับ Snake มาผสมกันเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ว่าหากการ์ดใบนี้ normal summon ได้สำเร็จนะฮะ จะไม่มีการ์ดกับดักใดเปิดใช้งานได้ ดังนั้นการอัญเชิญของพี่แกเนี่ยจะสามารถบายพาสการ์ดกับดักบางใบที่จะดักทางการอัญเชิญได้ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ Torrential Tribute หรือว่าน้ำแตกนะฮะ แต่ประเด็นก็คือพี่แกเนี่ยที่แบบว่ากำลังเข้มได้ที่เลย ถูกเซ็นเซอร์เรื่องปืนนะฮะ ปืนมันคงจะสมจริงหรือว่าโหดเกินไป ก็เลยเปลี่ยนเป็นปืนกล้วย <laughs> ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะไอ้ปืนกระบอกนี้มันไม่น่าจะเอาไว้ใช้ฆ่าใครละหรือแบบว่าแบบจับเขาล็อกคอได้แล้วก็แบบเอากล้วยเนี่ยกรอกปากเขาเผื่อเขาหิวอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่ตัวประกอบฉากเองเนี่ยปืนก็จะเปลี่ยนเป็นปืนม่วงเลยนะฮะทำให้ความเข้มที่มีเนี่ยหายไปจนหมดเลย ก็คือบรรยากาศฉากทุกอย่างเนี่ยมันยังเข้มเหมือนเดิมนะแต่ว่าพอปืนมันเปลี่ยนไปเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะโอเคสำหรับใบที่ 2 ก็คือ Taunt ฮะเป็นการ์ดกับดักที่จะมีพี่กุ้ย2คนมาท้าทายให้อีกฝ่ายมาสู้กัน ผลของมันก็คือการ์ดนี้นะฮะจะสามารถสั่งใช้งานได้ก็ต่อเมื่อในช่วง main phase ของอีกฝ่าย เราจะต้องเลือก monster ของเรา 1 ตัวนะฮะระหว่างที่ monster ตัวนั้นที่เราเลือกยังอยู่บนสนาม ถ้าหากว่าศัตรูจะใช้ monster โจมตีใน turn นี้ อีกฝ่ายจะต้องเลือกเฉพาะ monster ที่เราเลือกเป็นเป้าหมายเท่านั้น คือเอาจริงๆ ฉบับดั้งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะแต่เพราะว่าโลกเราเนี่ยมันเปราะบางเหลือเกิน ก็เลยแบบว่าเซ็นให้ซะหน่อย เอาให้แบบว่าไอ้พวกที่มัน taunt เนี่ยแบบโคตรหน่อมแนมเลย เปลี่ยนจากพี่กุ้ยเนี่ยกลายเป็น creep ป่า 2 ตัวมายืนท้าทายเราแทน เฮ้ย แต่ว่าผมว่าบางทีในกรณีนี้มันอาจจะน่ากระทืบมากกว่าก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ใบที่ 3 นะฮะ Tomozaurus เป็น monster ปกติที่ออกมาตั้งแต่สมัยแรกเลย Tomozaurus นั้นถูกกล่าวว่าถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ดุดัน ดุจนถึงขนาดเล่นงานพวกเดียวกันเองเลย ในตอนแรกเนี่ยภาพของการนี้จะเป็นภาพที่ Tomozaurus ตัวสีน้ำตาลนะ มันเข้าขย่ำคอ Tomozaurus ตัวสีเขียวแบบโอ้โหแบบเลือดกระฉูดเลยใช่ไหมฮะ แล้วคือแบบเลือดกระฉูดเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความดุดันตามที่การ์ดมันบอกใช่ไหมแต่ว่าพอเขาเซ็นเซอร์เอาเลือดออกไปเท่านั้นแหละ <laughs> ผมนี่คิดดีไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนว่าไอตัวสีน้ำตาลคราวนี้มันจะขย้ำคอตัวสีเขียวแล้วนะ มันเหมือนกับว่ากำลังไซคออยู่แล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือกำลังฟินจนน้ำลายแตกเลย นี่มันคือการโดนตุ๋ยชัดๆนะ คือคุณมึงเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ยังไงให้มันหนักกว่าเดิมวะ เอาเลือดกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยยังจะดีสักกว่า และถ้าใครคิดว่าผมฟุ้งซ่านโรคจิตวิปริตคิดไปเองนะฮะ คุณก็ลองมาดูการ์ดอีกฉบับของมันดิ คราวนี้ไอตัวน้ำตาลเนี่ยมันหวังเล่นจริงไม่อิงนิยายนะฮะ แล้วก็ชื่อการ์ดฉบับเนี้ยมันยังบอกเลยว่ามันชื่อ Tomozaurus หรือก็คือไดโนเสาร์เพื่อนกันตลอดไป <laughs> ถามตูสักคำหรือยังว่ากูอยากจะมีมึงเป็นเพื่อนหรือเปล่า ไอตูสีเขียวคงยังจะพูดอย่างนี้นะฮะ เอาละสำหรับใบที่ 4 นั่นก็คือ Full Salvo เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อการ์ดนี้แสดงผลนะฮะ เราจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดลงสุสาน แล้วก็สร้างความเสียหาย 200 แก่อีกฝ่ายตามการ์ดบนมือที่เราทิ้งลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ ฉบับดั้งเดิมมันก็ดูเป็นการ์ดแบบปกติยิง missile ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ จนกระทั่งมันเซ็นเซอร์จรวดให้กลายเป็นจรวดที่มีทั้ง ลูกตา แขนขา แล้วก็มีปากด้วยซึ่งมันดูแปลกมากๆเลยคือเอาจริงๆนะฮะ การที่มันจะมีลูกตากับปากอย่างเดียวนะมันยังโอเคมันยังพอจะเข้าใจว่าเป็น paint นะฮะ แต่พอมันใส่ขาใส่แขนเข้ามาเนี่ยผมไม่เข้าใจเว้ยว่ามันจะใส่เข้ามาทำไม คือทำไมการเซ็นเซอร์เนี่ยเพื่อพยายามไม่ให้มันดู real เนี่ยมันถึงต้องทำขนาดนั้นด้วย มันเลยแบบทำให้การ์ดเนี่ยที่แบบว่าดูปกติเนี่ยกลายเป็นดูไม่ปกติในบางแง่มุมแล้วก็ดูสีหน้าของบางตัวสิฮะ เหมือนมันกำลังฟินอยู่เลย โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้ว ใบที่ 5 The Legendary Fisherman หรือว่าชาวประมงในตำนานนะฮะ เป็น monster คลาสสิกที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เมื่อมีการ์ดเวทสนามทะเลบนสนาม การ์ดนี้จะไม่รับผลการ์ดเวทมนต์และก็ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายการโจมตีได้ แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้เรารอดจากการโดนโจมตี life point โดยตรงนะฮะ ซึ่งผมมีคำถามก็คือไอ้คนเซ็นเซอร์การ์ดเนี้ยข้อเดียวจริงๆเลยนะ ว่าทำไมต้องไปเปลี่ยนฉมวกพี่แกออก แล้วก็กลายเป็นไมโครโฟนเฉยเลย คือจะให้เอาไมโครโฟนเนี่ยไปแทงปลาที่ไหนแล้วมันจะตายวะ อย่างเงี้ยเขาจะหาปลามาขายได้ยังไง บางทีมันก็เซ็นเซอร์เหมือนจะเอาฮาเกินไปจริงๆฮะ ที่พีคเลยก็คือในเมื่อมันอุตส่าห์เซ็นเซอร์ไอชาวประมงในตำนานฉบับแรกไปแล้วใช่ไหมฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไอชาวประมงในรุ่นหลังๆเนี่ยมันไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะฮะอย่างเช่นไอรุ่น2เนี้ยมันก็ยังคงใช้ปืนยิงฉมวกได้นะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ไอรุ่นแรกเนี่ยมันใช้ฉมวกธรรมดาธรรมดาให้ใช้ไมโครโฟนเนี่ยไปแทงปลา ปลามันคงจะตายหรอก โอเค ทีนี้เราก็จะมาสู่ใบที่ 6 นะฮะ Archfiend Emperor the First Lord of Horror หรือว่าเรียกสั้นๆเลยจักรพรรดิ Demon นะฮะ เราสามารถอัญเชิญปกติการ์ดนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องบูชายัญ แต่ว่าพลังโจมตีและป้องกันตั้งต้นของการ์ดนี้จะเหลือครึ่งเดียว ถ้าหากว่าเราอัญเชิญด้วยวิธีนี้นะฮะ การ์ดนี้จะโดนทำลายในช่วง End Phase เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้ ยกเว้นอัญเชิญ monster เผ่าปีศาจ turn ละครั้งเราสามารถ banish การ์ดติดชื่อ Demon บนมือ หรือว่าสุสานนะฮะเพื่อ target การ์ดหนึ่งใบบนสนามแล้วก็ทำลายทิ้งแต่ว่ามองผิวเผินเนี่ยการ์ดนี้มันก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นต้องแก้ไขด้วยซ้ำใช่ไหมฮะและหลายคนก็คงจะคิดแบบนั้นนั่นแหละแต่กองเซนน่ะมันไม่ได้คิดกับเราแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเขามองว่าไอ้ตรงมณีที่หว่างขาพี่แกน่ะ มันคือไข่ฮะก็เลยตัดสินใจที่จะตัดไข่จักรพรรดิเดมอนทิ้งไป What the fuck คือถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่ต้องไปตัดออกนะฮะคนก็ไม่ได้คิดแล้วแท้ๆว่ามันเป็นไข่ฮะแต่พอกองเซนแม่งคิดลึกอยู่คนเดียวแล้วตัดไข่ออกไปนะฮะ <laughs> ทีนี้ทุกคนก็คิดกันไปตามๆกันเลยเชี่ยสรุปแล้วนั่นก็คือไข่ของจักรพรรดิเดมอนงั้นเหรอแถมแม่งมีแค่ฟองเดียวด้วยโอเคใบที่7ฮะ Exchange หรือก็คือแลกเปลี่ยนการ์ดบนมือให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะฮะแสดงการ์ดบนมือแล้วก็ทำการนำการ์ดบนมืออีกฝ่ายหนึ่งใบขึ้นมือตนเองคือการ์ดเนี้ยมันมีหลาย art ฮะแล้วก็ art รวมๆก็คือการแลกการ์ดเนี่ยมันก็ปกติทั่วไปอะไรฮะอย่างไอ้คู่เนี้ยก็คือฝั่งขวาเห็นว่าเอ้ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันกำลังจะได้เอ็กโซเดียละก็เลยชิงส่วนตัวของเอ็กโซเดียไปก่อน ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยอยากจะได้การ์ดล้างสนามอย่างหยิบ Thunderbolt ไปก็คือกันไม่ให้อีกฝ่ายล้างสนามเราได้แต่มันจะมี art หนึ่งฮะที่แบบว่าหยิบแบบไม่คิดอะไรเลย มันจะมีฝั่งขวาหยิบการ์ดโอเคอยู่ก็คือหยิบเป็นการ์ดกับดักไว้ป้องกันตัวแต่ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะหยิบไปทำไมไม่รู้ไอ้แมลงนางพญาหรือว่า Insector Queen คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะถ้าหากว่าเลือกได้ทำไมไม่หยิบไอ้กามาซอสอีกใบหนึ่งของอีกฝ่ายเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็อาจจะสามารถอัญเชิญพิธีกรรมได้ถ้าหากว่าเราไม่แย่งมาก่อนในอีกกรณีเลยก็คือเราก็สามารถที่จะใช้ไอ้กามาซอสที่เราหยิบมาของอีกฝ่ายเนี่ยมาเป็น cost ในการอัญเชิญพิธีกรรมก็ได้นะและถ้าหากว่าสังเกตให้ดีนะฮะนี่เป็นการแก้ไข art ที่ชุ่ยมากไม่ใส่ใจในรายละเอียดเหมือนกับของเก่าเลยก็คือ มัน copy paste นะฮะสังเกตเลยว่าไอ้การ์ดกามาซอสเนี่ยเหมือนกันเดะเลยซึ่งอันนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่แค่เรื่องบังเอิญละที่บอกว่าจะเล่น deck เดียวกันน่ะโอเคทีนี้เราก็จะมาสู่ใบที่8นะฮะ Influence Dragon เป็น monster เผ่ามังกรที่มีเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนมอน1ตัวที่เราควบคุมอยู่ให้กลายเป็นเผ่ามังกรได้ turn ละครั้งจนกว่าจะถึง End Phase ไอ้นี่ก็คือโดนแบบเดียวกับจักรพรรดิเดมอนเลยก็คือเป็นเรื่องใต้หว่างขานะฮะซึ่งก็แบบในกรณีนี้การ์ดนี้มันก็ส่อแววจริงๆอะแหละเพราะว่าโอ้โหไอ้ไข่เขียวๆนั่นแล้วก็อะไรแดงๆที่มันยื่นออกมาซึ่งก็แบบในกรณีนี้ของการ์ดนี้มันก็ค่อนข้างส่อแววจริงๆเลยฮะโอ้โหไข่เขียวๆกับอะไรไม่รู้แดงๆโผล่ออกมาเนี่ยคือมันใช่เลยถึงผมจะชอบว่าไอ้กองเซนของยูกิเนี่ยมันค่อนข้าง sensitive เกินไปหน่อยหรือว่าบางครั้งก็เซนอะไรที่แบบว่าค่อนข้างบ้าๆบอๆนะแต่ว่ารอบนี้ต่อให้คนไม่ค่อยคิดมันก็ต้องมีแอบคิดบ้างละวะเอาล่ะในที่สุดก็มาถึงใบที่9กันแล้ว Abyss-sphere เป็นการ์ดกับดักที่จะทำให้เราอัญเชิญ monster แบบพิเศษนะฮะ monster Mermail 1ตัวจาก deck ในสภาพเอฟเฟกถูกทำให้ไร้ผล เราไม่สามารถที่จะสั่งใช้งานการ์ดเวทมนต์ได้ เมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามทำลาย monster ตัวนั้น แล้วก็ให้ทำลายการ์ดนี้ในช่วง end phase ถัดไปของศัตรูหลังจากที่การ์ดนี้สั่งใช้งาน คือแบบฉบับดั้งเดิมเนี่ยเราจะเห็นสีหน้าของ Abyss Linde เนี่ยคือแบบทรมานจะเป็นจะตายแบบขาดอากาศ เพราะว่าโดนขังในวัตถุคล้ายฟองนะฮะ ซึ่งไอ้กองเซนมันเห็นว่าอุ้ยโหดร้ายเกินไป Abyss Linde เนี่ยต้องได้รับความเป็นธรรมนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนสีหน้าของเจ๊แกจากแบบทรมานจะเป็นจะตายเนี่ยเป็นปวดแทน <laughs> คือสีหน้านี่คือไม่ได้มีความทรมานแต่อย่างใดเลย จากการโดนขังนะฮะ แต่ว่าน่าจะแบบว่าอยากจะไปห้องน้ำซะมากกว่า เดี๋ยวมันไม่ทันการละ โอเค ในที่สุดก็มาถึงใบที่ 10 ใบสุดท้ายของเรานะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Cloak and Dagger เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องที่จะให้เราประกาศชื่อ monster 1ตัวนะฮะ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายได้ทำการอัญเชิญปกติแบบพิเศษ หรือแม้แต่พลิกหงาย monster ที่มีชื่อดังกล่าวขึ้นมา ให้นำ monster ตัวนั้นแล้วก็การ์ดนี้ออกจากเกมไปเลยนะฮะ ตอนแรกๆเนี่ยที่มันเป็น snipe ส่องกล้องเนี่ยมันก็ดีๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอเซ็นเซอร์ปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าไอ้คนที่ใช้เนี่ยกลายเป็นไอ้โรคจิตไปเลย เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนจาก scope ของ sniper เป็นแค่กล้องส่องทางไกลฮะเหมือนกับว่าเราไปส่องหาคนอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวก stalker ตามติดชีวิตพี่คนนี้ไป <laughs> คือแบบว่ามันก็หลายรอบแล้วนะ กับไอ้กองเซนเนี่ยเซนยังไงให้มันแบบมันไม่ดีขึ้นเลย แถมแย่ลงกว่าเดิมอีก ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 10 การ์ดเซนเซอร์เอาฮาของ Yu-Gi-Oh ในวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ